ปลาตะตือบอกว่าแหแรกครับผมปลดมันแล้วนี่ครับผม นี่ปลดแต่วันแล้วครับผมแต่แหแรกก่อนเพิ่นว่า นี่ปลาขาวน้อยตัวนี้ ฟาดตัว <laughs> เออ แหเดี๋ยวปลดมันแล้วอยู่ครับผม <laughs> พี่น้องครับผม ไปแล้วครับรถเต็มรถแล้วครับผมเที่ยงสวิง นี่ ครับสวัสดีสวัสดีครับผมตอนนี้หวยราดมารายงานตัวอีกแล้วครับผม กลับหมองลงป่าครับ นี่พาพี่น้องเบิ้งครับมือนี้มาลงป่าอีกแล้วครับผม บ้านง่าง เอ่อ บ้านง่างครับผม บุรีรัมย์นี่เองครับ บ้านง่างนี่คืออำเภอ เนี่ยนี่ อำเภอยังบ้านย่างบ่ครับผมเออโอ้ยตำบลบ้านย่างครับอำเภอเมืองครับผม บ้านง่างตำบลบ้านย่างอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นี่เองครับ บ่ไก่บ่ไก่ ลงเง่าขนาดครับ เป็นกิโลครับผม คล้องนี่ มีพาพี่น้องมาย่างเมืองครับไป โลครับผมลงปลามือนี่
โอ้ยปลาอะไรเป็นกิโล
พอแล้วความยากของ
เมืองไผ่วันที่
มือไหนมือไหน
สามสิบเอ็ด
สามเอ็ดเดือนนี้นะเอาละครับผม เมืองไผ่สามสิบเอ็ด พี่น้องติดตามครับผม ครับผมพี่น้อง ย่างว่าได้สุดอยู่ครับ ทั้งนี้ละวานก่อนละครับผม เออ จุดแล้วบ่เขาจะว่างานศพนี่จุดผู้หันมุมเป็นงาน งานเขาละครับผม เออนี่แหละมองมันเถียงอันว่ากันบ่ได้ยังซี่แหละนี่เพราะว่าผู้นั้นก็ว่าผู้นี้ก็ว่านว่ามันหลดมันวานบ่แห้งล่ะ <laughs> เออ พี่น้อง ย่างมาสำรวจพาพี่น้องย่างสำรวจบ่ได้สุดอยู่ครับเป็นกิโลเป็นความยาวครับผม เออ กรรมการเพื่อค่าเก็บตั้งเงินตั้งบุญเอามาลด <laughs> ใส่ดึงขึ้นมาแล้วไป มาย่างบ่ได้สุดเขาเจ้าวานล่ะครับผมเฮาก็สิไปสำรวจว่าเขาเจ้า ผู้ใดได้บ่ได้อู้จมโกนก็มี หวยก็มีโกนนี่จมนั่นดึกขึ้นมาอีกเลยครับปลากาครับผม นี่ นี่บ้านเอิ้นปลากาครับ อยู่นี่เอิ้นปลายังเหรอ ปลากันตรับครับผม เอ ไปครับผมพาพี่น้องนำไปเรื่อยอุ้ยหุ่นครับผม หนีไปว่าได้ครับป่า สวิงเลี้ยงได้สายอยู่หุ่น กระโดดกันไปใช้ได้ได้ถาลัดนะครับอย่างนั้นนั่นถาลัดป่ากระโดดครับ บางนึงอันนี้ปลาขาวมันกระโดดไหลด้วยบางนึงเนาะ เออใส่ใส่ดึงขึ้นมาบางดู ใส่โอ้ทั้งบุญครับผมดึงขึ้นมาปลาขาว
นั่นเห็นไหมนู่นผู้ใหญ่นู่น
เอาว่าเป็นยังครับเอาใกล้ๆนี่เพียงไหนขึ้นมาบางดู นี่มีปลาขาวติดขึ้นมาอยู่ครับ โอ้ มาเบิ้งไปเบิ้ง ไปเบิ้งครับผมมีปลาขาวติดขึ้นมาบ่ ถือบ่ถืออยู่ต้นน่ะปลากดปลากระปลากระแง่ง นี่ครับผม
เขาอยากถ่ายรูปเด้อ
นี่ ไม่ยังทั้งนั้น ล่างกี่ตมบ่ บุญครับ
ถ่ายลงเฟซอ่ะ
กล้องผมแพ้แดดครับผม อายเพิ่นบ่เห็นหรอกครับเพิ่นได้ปลาอยู่ครับเจ้านั้นครับ ว่าเป็นยังครับผม
ถ่ายไปเรื่อย
ถ่ายไปเรื่อยๆก็พ่อเองแถวเดี๋ยวแถวนี้ก็ดึงขึ้นง่ายๆครับผม เออ เดี๋ยวผมพามาเบิ้งนี่ครับเพิ่นจิปลดบานนี่ครับผมปลากระกดบ่ปลากระแง่งเนาะ ปลาขาวครับผมนี่ดึงขึ้นมาว่างั้นพี่น้อง ดึงขึ้นมาว่างั้นนั่นนี่ค่อยดึงค่อยดึงผม เออปลาขาวครับปลาขาวปลากดปลาธรรมชาติครับบัตรละหนึ่งร้อยครับผม พี่น้อง ตัดไปครับ เออ มานอยู่ครับเดี๋ยวอู้อู้ทางนั้นเอียงดินครับผมพี่น้อง นี่เจ้านี่ดินครับผม ปลายัง อู้ปลากระโดดกระพองนั่นครับ เมื่อกระโดดดึงขึ้นมานะครับผมนี่มีบ่ อุ้ยปลากระโดดครับดึงมันกระโดดแกแห่เจ้าว่าหัน ห่วย ปลาขาวครับผมดึงขึ้นมาแล้วกับปลาขาวครับ ติดตามไปเรื่อยครับผมนี่เอาคนมาปลดซอยครับ ต้องมีคนปลดซอย แต่ว่าสันบ่ท่านครับปลดน้ำฮะมันเป็นปลดป่าครับ <laughs> นี่โอ้ผมไม่ได้เฮ็ดได้ลมนะมันลมเองครับผม ไปเรื่อยครับสาวไปเรื่อยครับหาคนหมานครับผม นี่ครับผมดึงขึ้นมาบางนึงอ่ะผมผมปลาจิรถเอาไว้ไหมนู่นนู่น มันจะกระโดดลงไปนี่นั่นโอ้ยขันลายมากกับเฮงสีเนาะโอ้สลัดสลัดออก
สลัดออกก่อน
นี่พี่น้องครับผมปลา ปลามันลายสลัดออกสลัดออกเลยครับ
ครับ
ปวดบ่ทัน กันค่าตะปวดนี่บ่ทันแท้เพิ่นว่า
บอกแล้ว ต้องให้
<laughs> นี่ครับผม
ต้องปลด
ไหลครับผมขาวหลากๆอยู่น้ำพื้นเลยครับ มีปลากดบ่ละสลัดลงหันเหยียบจำๆมาไปจี
บ่มีแล้ว
<laughs>
มีแต่ปลาขาวล้วนๆล่ะ
แต่ปลาขาวครับผมเออปลาขาวหลายครับผม เออจัดไป
นั่น
มัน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 ก็นี่เด้อ
ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกแล้ว
อืมนี่เอาขึ้นมาอีกแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะไปเบิ้งเซียนอื่นก่อนครับผมติดตามไปเรื่อย ครับผมพี่น้องนี่ ปลาขาวครับ วานถือว่าหันกำลังปลดครับผม พูดนะ โอ้กระโดดดงเด้งดงเด้งลงครับ <laughs> มันหลายบ่มีคนปักโปซอยปักกดบ่ ปักกระแง่งครับระวังเด้อ ไปเฮาติดตามไปเจียนอื่นไปเรื่อยครับผม <laughs> เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ใจเย็นเว้ยเพิ่งจะวาน ครับผมพี่น้อง ดึงขึ้นมาครับ แหยกขึ้นมาหนูขึ้นมาได้เลยมั้ง ไปลูกพี่ได้บ่ ยังไงยังปลาขาวครับผม ไปครับผม หมุนไปได้บ่มึงนี่พี่น้อง
นู่นไปว่าลูกพี่เจ้าด้วย
เออน้ำกอพี่น้อง เออน้ำกอพี่น้อง งานเขาเลยหมุนมาอย่างมึงนี่มันหกมันมีน้ำนี่ เปล่าครับผม เออ
ยังไม่ได้เลย
โอ้ยพี่น้องครับผมเสียตื้อผมพี่น้อง นี่เสียตื้อครับผม ปลาขาวครับผมปลาขาวน้อยปลดจนขี้ขัดปลดบาทนี่ โอ้ ปลา ปลาขาวน้อยครับผม
ปลาหมอเนี่ย
จัดไป เพื่อนว่าอย่างดอกผมก็ฟังบ่รู้เรื่องมาไหนครับผมโมเมนต์พอปานได้นะครับบ่รู้เลยแหละครับผม อืม จัดไปเออดึงกำลังดึงขึ้นครับผมตั้งหุ่น เดี๋ยวเบิ่งเพื่อนว่าจะดึงขึ้นได้บ่ครับ
น้องว่านนะ
บ่ แหทีบ่ แหทีครับเพื่อนว่าแหทีครับผม มีแต่ปลาขนาดนี้มั้ง เออ
สองหา บอกให้เขาเอาสองศูนย์มาเขาไม่เอามาเนี่ย
<laughs> อ่านดึงขึ้นมาแล้วครับผมปลาขาวน้อยครับผมบานนี้น้อยอีหลี
เต้นออกจากแหมึง
<laughs>
เขาพูดถึงวะ
ปลาตะตื้อบอกว่าแหแหลกครับผมปวดมันแล้วนี่ครับผม นี่ปวดแต่วันแล้วครับผมแต่แหแหลกมันเพิ่นว่า นี่ปลาขาวน้อยตัวนี้ ฟาดตัว <laughs> เออ แหเดี๋ยวปวดมันแล้วอยู่ครับผม <laughs> เออไป โอ้ยต้องหมุนดึงขึ้นด้วยกันครับผมต้องหมุน ว่ามันทายบ่ได้ครับมันไก่ครับผม ดึงขึ้นมาเรื่อยๆครับอยู่ตั้งหมุนครับผม รุ่นต่อครับผมพี่น้อง นี่กำลังสาวขึ้นมาอยู่นะครับ สาวยังขึ้นมาสาวแหซื้อๆหรือว่าสาวมีป่าบ่มีป่าครับผม นี่ถ้าเบิ้งเนี่ยหมุนลุยๆนะครับติดตามครับผมเดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมาครับ โอ้เพียงใดครับผมโอ้ยได้ปลาตัวใหญ่อีกครับผม โอ้ยแพ้จมเลยเพิ่นว่าปลาโธ่บ่ธรรมดาครับผม โอ้ ได้ปลาตัวใหญ่เสียเลยครับผมเมื่อกี้นี่ สมกับผมลุ่นไทยครับผม เออ ตัวใหญ่ทำไหนยกมาเบิ่งไว้ก็ดูโซ่ได้ไหมยังอยู่นี่หันโอ้ ปลากระสูนวะ ปลากระสูนครับผมปลากระสูนครับผม ตะไดกระมันครับผม <laughs> ภาษาเขมรเบิ่น <laughs> ไปติดตามแจ้งกันไปเรื่อยครับ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวลุ่นน้ำเทียนตื้อเขาอีกรอบนึงนะครับผมโอ้ยปลาหกกระโดดออกจากแพเบิ้นครับผมมันมันหลุดออกจากที่ไว้กระช่างไว้บ่ บ่เอาเบิ้งครับผมลุ่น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  พี่น้อง แพแสงครับผม ผมก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ้งครับผมว่าเพิ่นดึงขึ้นมาจะมีป่าบ่ครับผม ดึงขึ้นมา เบิ้งนะครับจะมีบ่ของเต้ๆครับหลังจากเก็บแล้วหวยแหแรกเพิ่งเก็บแล้วว่างั้น เพิ่งปลดปลาแล้วว่างั้นครับแหแรกนี่แหที่สองกำลังดึงขึ้นครับ โอ้ยปลากระโดด เออ เออ เป็นประกาศลงป่าครับผม ไป ปลาขาวหน่อยครับผมปลดต่อไปครับปล่อยเพิ่นปลด อืม ติดตามไปเรื่อยครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้ครับผมเพิ่นกำลังปลดเจ้านี่ครับผม
เอาปลดเลยครับเด้อ
โอ้ยปลาปลานี่เริ่มได้แล้วครับผมปลาขาวเนาะเนี่ยปลาตะเพียนก็มีครับ
ครับปลาตะเพียน
ปลาเสี่ยมตัวนั้นโอ้ยปลาเสี่ยมตัวนี้
เขาเอิ้นปลาหยังนี่เอิ้นปลาหยังนี่
งามใช่ปะ
ไอ้นี่ปลากระทิง
โอ้ยปลากระทิงครับผมปลาลดไล่นั่นเองครับ
โอ้นี่
<laughs> ปลาลดไล่ปลากระทิงครับผม
แกะ เวียง
อืมปลาหลาดที่บ้านผมเอิ้นเอิ้นปลาหลาดครับตัวนี้ครับผม และอีกอันเมื่อกี้น่ะปลาปลาเสี่ยมนั่นน่ะ ครับผมนี่ปลาเสี่ยมครับ
สองตัวแล้วเธอเนี่ย
ครับคล้ายๆปลากดครับผม
อ๋อครับ
เนื้อมันเหรอ
ครับ
แซ่บปุ่นปลาตะปลาตะเพียนเหมือนปลาตะเพียนก็ได้
เพียนครับ
โอ้นี่ครับผม ครับนี่เบิ่งเอาครับผม ปลากระทิงเนาะครับผมภาษาไทยมันเอิ้นปลากระทิงครับผมที่บ้านเอิ้นเอิ้นปลาหลาด
และ
เพราะว่าที่เพิ่นเอิ้นปลาหลาดคือปลาหลุดมันไล่นะมันเป็นปลาหลาดปลาหลาดเพิ่นเอิ้นปลาหลาดครับ <laughs> พูดเพี้ยนแม่งไงครับกำลังปลดครับผม นี่
เอาหัวมันก่อนดิ
<laughs> ไป ไปแล้วผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปติดตามเซียนอื่นต่อไปครับโทษโทษครับโทษไปเฮ้านำต่อไปเรื่อยครับผมนำเซียนอื่นไปเรื่อยพี่น้องมาพาติดตามครับ อี